หนึ่งในทำเลหลังนี้นะคะ โครงการนี้ต้องบอกเลยว่าติดถนนรังสิตลำลูกกาเลยนะคะ ทุกคนเข้าคลองเพียงนิดเดียวก็ถึงตัวโครงการแล้วค่ะ และแน่นอนว่าความ p r i v a t ไม่ได้มีแค่นั้นนะคะ เพราะบ้านหลังนี้นะคะ ในซอยเนี่ยมีเพียงแค่4หลังเท่านั้นนะคะ และถ้าใครที่สนใจนะคะ อยากได้โครงการ p r i v a t ดีๆแบบนี้นะคะ สิ่งแวดล้อมดีๆแบบนี้นะคะ ต้องเลือกโครงการที่ Naphat Property เท่านั้นนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนและนี่นะคะก็มาเจอกับพลอยในช่อง Naphat Property กันอีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะพลอยขอพาทัวร์นะคะ โครงการบ้านนะคะ ซีรีส์ใหม่ของ Naphat Property ในวันนี้นะคะ กับโครงการพฤกษาวิลเลจ 21 ย่านรังสิตลำลูกกาคลอง 4 ค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพาดูนะคะว่าบ้านหลังนี้ดียังไงจุดเด่นดียังไง และการรีโนเวทบ้านยังไงให้ได้มาตรฐานเทียบเท่ามือหนึ่งวันนี้เราไปชมกันเลยค่ะ บ้านหลังนี้นะคะมาพร้อมกับพื้นที่ 50 ตารางวา 3 ห้องนอนและ 2 ห้องน้ำค่ะ บริเวณนี้นะคะสามารถจอดรถภายในบ้านเนี่ยได้ถึง 2 คันนะคะ โดยการมีการยก step slope พื้นให้แล้วนะคะ แล้วก็หน้าบ้านเนี่ยหน้าบ้านกว้างมากนะคะ ใครที่มีรถเนี่ย2คันคือตอบโจทย์มากๆ และที่นี่เขาก็มีประตูโลงจอดรถให้ด้วยนะคะ เผื่อใครที่จอดรถแล้วก็สามารถเข้าทางนี้ได้เลยค่ะและแน่นอนค่ะว่าไม่ใช่แค่พื้นที่ในการจอดรถเท่านั้นนะคะ สามารถต่อเติมห้องได้อีกด้วยนะคะ เพราะว่าตรงนี้เราได้ลงเสาเข็มติดตั้งกับตัวบ้านไว้ให้แล้วค่ะก็เป็นบริเวณนี้นะคะ ก็เป็นบริเวณข้างบ้านนะคะ ที่มีพื้นที่เนี่ยสำหรับลูกค้านะคะ ไว้ทำกิจกรรมไว้เก็บของหรือสามารถต่อเติมห้องได้เช่นเดียวกันค่ะและตอนนี้นะคะพลอยยืนนะคะอยู่ในส่วนของ living room นะคะบอกเลยว่าส่วนกลางของบ้านหลังนี้ตอบโจทย์มากนะคะ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นโซนนะคะทางห้องครัวนะคะ หรือว่าทาง living room เนี่ยก็จัดสรรไว้ให้เรียบร้อยสามารถวางโซฟานะคะ หรือว่าจะวางทีวีฝั่งนู้นก็ได้ค่ะ เดินถัดมาก็จะมีโซนพื้นที่ที่มัน connect กันสามารถวางโต๊ะทานข้าวได้ถึง 4-6 ที่นั่งเลยนะคะ และที่สำคัญนะคะ เราได้ทำประตูข้างบ้านนะคะ เพื่อออกไปสูดอากาศด้วย และข้อดีของบ้านหลังนี้เลยนะคะ ทุกคนก็คือ ไม่ชนใครนะคะ เพราะว่าหลังบ้านเราเนี่ยก็คือเป็นแบบว่าทุ่งหญ้านะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราสามารถนะคะต่อเติมห้องหรือใครนะคะ ที่มีแผนเนี่ยอยากทำสระว่ายน้ำเนี่ยมุมนี้ตอบโจทย์มากทุกคนถ้าเห็นแล้วก็คืออลังการมากนะคะ เช่นแบบเพื่อนบ้านเรานะคะ ก็ทำ terrace นะคะ เอาไว้แบบรับลมชมวิวนั่นเองค่ะ ค่ะทุกคนเดี๋ยวพลอยจะพาไปดูโซนของห้องครัวนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้เราได้มีการรีโนเวททำทั้งครัวไทยนะคะ แล้วก็ครัวฝรั่งด้วย ถ้าเราเดินเข้ามาเนี่ยเราจะเจอกับครัวฝรั่งก่อนนะคะ ซึ่งอาจจะเอาไว้แบบล้างจานเล็กๆน้อยๆเตรียมอาหารนะคะ ที่แบบไม่ได้หนักมากนะคะ ก็จะใช้ในส่วนของโซนนี้นะคะ ซึ่งก็มีจุดไวเตาแก๊สให้แล้วนะคะ หรือว่าตู้ใส่ของนะคะ ที่เราเนี่ยปูกระเบื้องให้เต็มพื้นที่เลยนะคะ แต่ถ้าใครที่ชอบทำอาหารแบบหนักหน่วงมากๆนะคะ ต้องหลังบ้านเลยนะคะ ซึ่งต ตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ของครัวไทยนะคะ ซึ่งก็ติดตั้งซิงค์ไว้ให้แล้วเรียบร้อยเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ที่สำคัญบ้านหลังนี้นะคะ เราติดตั้งปั๊มน้ำแท้งน้ำไว้สำหรับลูกค้าแล้วเรียบร้อย เพราะว่าแน่นอนว่าเราอยู่โครงการหมู่บ้านใหญ่ๆอะค่ะ เวลาเสาร์อาทิตย์เนี่ยน้ำมันจะน้อยมากๆนะคะ ซึ่งทาง Property เนี่ยเราใส่ใจมากๆนะคะ แล้วก็อยากให้ลูกค้าเนี่ยอยู่แล้วนะคะประหนึ่งว่าแบบเป็นบ้านของฉันเลยนะคะ ก็คือเหมือน one stop service ภายในบ้านหลังเดียวเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอจะพาดูโซนซักล้างนะคะ พอเราถัดมานะก็จะเจอกับโซนซักล้างตรงนี้นะคะ ซึ่งลูกบ้านเนี่ยสามารถใช้พื้นที่ตรงนี้นะคะ ตากผ้านะคะ แล้วก็ตั้งเครื่องซักผ้าก็ได้นะคะ แล้วก็เราได้ทำจุดนะคะ กล่องไฟตรงนี้ไว้ให้ด้วยนะคะ นี่นะคะก็คือเป็นไฟด้านนอกนะคะ เผื่อใครจะใช้ไฟเนาะก็คือทำปิดกั้นนะคะ ไม่ให้ฝนสาดด้วยนะคะ แล้วก็พอออกมาเหมือนเดิมก็จะเจอกับการ connect กับพื้นที่ข้างบ้านนะคะ ซึ่งบอกได้แล้วว่าหลังนี้คุ้มแล้วก็ตอบโจทย์มาก เดี๋ยวพอจะเฉลยราคาท้ายคลิปให้ฟังนะคะ ที่เราจะไปชั้น2ของบ้านหลังนี้นะคะ ทางนี้นะคะเราก็มีตู้เก็บของนะคะข้างใต้ไว้ให้ลูกบ้านแล้วเรียบร้อยนะคะ คือจุของได้เยอะมากๆเลยนะเผื่อใครที่ชอบแบบอยากมีห้องเก็บของนะคะ และอย่างที่บอกว่าเรามีประตูโรงจอดรถสามารถออกไปหน้าบ้านได้ด้วยนะคะ หรืออย่างที่บอกว่าบ้านหลังนี้สามารถต่อเติมห้องผู้สูงอายุก็ได้นะคะ โดยการใช้ประตูใบนี้นะคะ ในการคอนเนคกันค่ะไปทุกคนถึงเวลาแล้วเดี๋ยวเราจะไปดูชั้น2ของบ้านหลังนี้กันนะคะว่าจะสวยแค่ไหนเพราะว่าวิวชั้น2เนี่ยคืออลังการมากนะคะนี่นะคะก็จะเป็นห้อง master bedroom ขนาดใหญ่ค่ะ ซึ่งตัวบ้านหลังนี้นะคะเราจะได้พื้นที่แบบ